มันก็จะมาเกิดไลบรารีไม่เคยพักตั้งแต่เลยนะคะ เออก็จะมา เราอยู่ราชบุรีนะคะทุกคนพ่อกับแม่เรามา อุ้ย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 
อุ๊ยคุณหนู จะใส่รองเท้าคุณหนูมาเก็บเหรอ อันนี้คือสวน
ทุกคนแบบนะ ดูเราไปเก็บแบบนี้ก่อน
สวน มัลเบอรี่ของเรานะทุกคน คือแบบดูซิต้นเดียวแบบ เยอะมาก
มา มันแม่มาเก็บก่อน
มา เก็บที่เป็นลูกดำๆอย่างนี้นะคะ คนสวยของแม่แบบเนี้ย
จ้ะ เร็วๆแม่เร็วแม่แม่ น้องจะเก็บ
ไหนคะ ว้าว
นี่เก็บ แม่ขอชิมก่อน
อาชิม อ้ำคำโตๆเลยค่ะ เป็นไง
หนูชอบมันที่มันยังไม่สุกมันจะเปรี้ยว
เหรอ สุกแล้วมันหวานเหรอ
อืม
ไหนลองกินอันที่ กินอันที่มันยังไม่สุกดีสิ
อันนี้นะ อันนี้ใหญ่ โอ๊ย
โอ้
แม่สักเลย หลอกเล่นนะคะทุกคนคืออันนี้
อืม
เดี๋ยวบ้า
no
อืม อร่อย อร่อย
เหรอ
อร่อยมาก เราจะกินอันที่มันแบบ สุก นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ดูซิว่ามันจะเป็น นี่นะ
เป็นไง
เปรี้ยวมาก เปรี้ยวอ่ะ มาเรามาเริ่ม เล่นแล้วก็แข่งขันกันว่าทุกคนจะได้กินตรงนู้นมามาเริ่มกัน
มาเริ่มเลย
เราขอแกะก่อนนะ ต้องคนคนบ้าใช่ไหม ไม่รู้นะ แต่ขอเอาตรงที่มันสุก เราขอเอาตรงที่มันไม่สุกแต่
เอาสุกๆค่ะแม่อยากกินสุก
แต่เราอยากกินไม่สุก
ๆอ๋องั้นหนูก็กินไม่สุก เออแบบนั้นแหละกำลังแบบเปรี้ยวๆหวานๆน่าจะอร่อยนะ
โอเค
ลองดูสิ
เราจะเก็บในหนึ่งอันอ่ะแล้วก็ตามแม่เรานะ
อ่าแต่แม่
ไม่ต้องเก็บด้วย
โอเค
มา
นะทุกคน ทุกคนเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
เห็นแล้วนะ นี่เราเอาแบบสุกๆมา
ทุกคนเราก็จะมาเก็บ อันที่เราไม่ อันตรงนี้เราจะกินเองนะเพราะว่าเราเก็บมา ทุกคนเราจะเลือกอันไหนดี แม่อยากเก็บเพราะว่าแม่ยังไม่ได้ตามแม่ เก็บอันลูกนี้นะ นี่นะกำลังสีแดงแดงแดงอยู่นะนี่ทุกคนเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นนะ
อย่าดึงอย่างนั้นสิลูกเด็ดแบบ เด็ดตามที่น่าจะเพิ่งอย่าเพิ่งแม่จะทำให้ดูนี่นะแล้วก็หักลงไปอย่างงี้ หักไปข้างหน้าอย่าเพิ่ง
เย้
ดูดูฉันเก็บอย่างนี้มาดูมา นี่ทุกคนฉันจะเก็บลูกนี้นะ เนี่ย
ตามแม่แล้วตามแม่แล้ว
เนี่ยฉันจะเด็ดตามขั้วมันแบบเนี้ยพระชา แบบนี้เนาะ
แม่ได้สามอันแล้วว่าแม่ขี้โกงอ่ะ
อ่ะตาเธอ ก็มันอยู่ใกล้กันไง อืม อุ๊ย โอ้ยร่วง
ห้ามเก็บ ห้าม แล้วก็จะเอาอันนี้ นี่นะ อุ๊ย นี่เลยได้สามอันแล้วแม่แหละ ไม่ได้สี่อันแล้ว
สาม
สามอุ้ย
อุ๊ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปล้าง นี่นะของเรา ตามแม่แล้วมา จะใส่ให้แม่โดน
ฮะ
แม่ถ่ายเอง เดี๋ยว
นี่จ้า ว้าว
มาแม่ถ่ายให้หนูบ้าง อุ้ย แล้วก็เรา เอามาเก็บ อันนี้นะ
<laughs> หักลงไป
มันก็จะลากยาวหน่อยนะ
ตาฉันนะทุกคน เฮ้ย ฉันเห็นข้างใน <laughs> ฉันเห็นข้างในแบบ โอ้โห แดงฉ่ำแล้ว นี่จ้า โอ้ ว้าว
เนี่ยตาโร หนูขอว่า
พอแล้วมั้ง
อุ้ยแบบอันนี้หลุดมาง่ายเลยทุกคน
อืม
แล้วก็ คนวันนี้เราก็จะมาเล่นกินลูกหม่อนกัน อันนี้คือฝั่งแม่เรานะคะเป็นสีดำเลย อันนี้คือฝั่งเรานะ มาเราจะมาลองกินกันว่าใครทำหน้าเปรี้ยวก่อนแพ้จะกินอันนี้ มันคือ ขนมนะคะ โอเคมาเริ่มกันดีกว่า แล้วก็จะกินอันนี้ก่อนนะ ถ้าใครทำหน้าเปรี้ยว
ค่ะ ทุกคนอยู่ดีๆเสียงน้องก็หายไปเนาะจ้าเบิ่งแหน่โชว์ฟันหล่อไปแล้วหนึ่งกรูปค่ะ คลิปนี้แพรก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะจ้า เราจะมาจบคลิปด้วยลูกหม่อนสวยๆเดียวแบบดกแฮงจ้า
ต้น
ถ้าอยู่บ้านแพรนี่แพรสิเก็บมาปั่นใส่ผักเคลซุมื้อซุมื้อเลยจ้าแบบสะออนแฮงจ้าสวยสวยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ